สวัสดีค่ะคุณแม่นกสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะกับคุณแม่นกค่ะท่านผู้ชม
จ้า
ก็ได้ยินว่าคุณแม่นี่เพิ่นได้ไปร่วมพิธีบวงสรวงเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า ไปร่วมพิธีบวงสรวง
บวง ค่ะอยู่ บ้านนาเยียบ่คุณแม่
จ้าอยู่
นาเยีย
ค่ะ
บ้านนาเยีย
ค่ะก็ได้ยินว่าคุณแม่นี่ เพิ่นได้ตัวเลขมาค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขที่ปู่เพิ่นมาเข้าทรงเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นจ้า
เพิ่นก็บอกเลขอายุค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวสิเป็นจั่งใดก็ให้คุณแม่เพิ่นเล่าให้ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อัน คือมื้อนั้นวันที่17
ค่ะ
เมษาเนาะ
ค่ะ
ได้ไปอันบวงสรวงใหญ่อยู่ อิหยังเกาะนาเยีย
นาเยีย
ค่ะ
นาเยียก็ได้ไปพ้อปู่จ้ะได้ไปพ้อปู่ใหญ่ที่อยู่ พิบูลน่ะจ้ะเล่ามา เรา
เรามาบวงสรวง
ก็บอกอายุเนาะก็บ่เคยเห็นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เคยบอกนี่ละ
แล้วบอ กอายุว่า อายุเล่านั่น3,565 ปี
อืม
บัดนี้เรามาอยู่เมืองมนุษย์นั่น28 ปี คนลุก <laughs>
อื
ค่ะ
ขนลุก
มค่ะ
บอกแล้วคนจริงลูก
แม่นจ้ะตอนแรกก็ว่าสิบ่ได้ไปเพราะว่าถ้าเงินบ่มีนำ
จ้ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็รถก็ทะเบียนโอ้ย รถก็ประกันเบิดนะก็เลยบ่อยากไป
ค่ะ
ค่ะค่ะ
บัดนี้ได้ไปได้มาก็เลยได้ไปนำเพิ่นครั้งแรกจ้ะ
ค่ะ
ก็ถือว่ามีบุญเนาะ
แม่นก็ไปเห็นนี่ล่ะจ้ะก็ถามหมวดที่เขาไปทุกปีเขาว่าทุกปีบ่เคยบอกจังซี่เนาะ
ค่ะ
เคยบอก
ค่ะ
บ่เคยบอก
อืม
ค่ะ
บ่ค่อยบอกว่า ลงมาอยู่เมืองมนุษย์แล้ว28ปีแต่อายุเพิ่นนั่น3,565เนาะ
ค่ะ 565
ค่ะ
เว้าง่ายๆคือคุณแม่นกนี่ได้มีโอกาสเนาะไป
ก็เลย แม่น
เบิ่งไปร่วมพิธีบวงสรวง
ไปเบิงไปร่วมพิธีนำเพิ่นแม่น
บวงสรวงอิหยังคุณแม่
บวงสรวงใหญ่บวงสรวงพญานาคนาคาพญานาคนี่แหละ
โอ้
ปีหนึ่งจะมีละเทื่อปีละเทื่อ
อยู่
ค่ะ
ค่ะ
จังหวัดใดคะ
อยู่นี่ล่ะอยู่อุบลเฮานี่ล่ะ
อยู่จังหวัดอุบล
แม่น
อืม
พิบูลอยู่อำเภอพิบูล
ที่บูร
อำเภอพิบูลเนาะ
ค่ะ
จ้ะอยู่พิบูล
อยู่บ้านนาเยีย
อยู่บ้านนาเยียก็มีแต่
ค่ะ
ค่ะ
เป็นอีกปูหนึ่งปูตี้แต่ว่า
ค่ะ
ตี
ปูใหญ่แต่อยู่อำเภอพิบูล
ผู้ใหญ่อยู่มูล
โอ
อยู่พิบูลอยู่พิมูล
้
ค่ะ
ค่ะอยู่พิบูล
มูล
จ้ะล่ะจ้ะ
เนาะ
ปู่
พิบูลวังสา
ค่ะปู่ที่เพิ่นบอกว่า
แม่นแม่น
บูรวังสาหาร
อายุเพิ่น 3,565 ปีนี่เพิ่นชื่อหยังคุณแม่
ที่มูลมัง
ชื่อหยังบ่นี่บ่รู้จัก
คุณแม่จำบ่ได้เนาะ
บ่รู้จักบ่รู้ชื่อ
อยู่อัน
แต่รู้แต่ว่าได้ไปร่วมพิธีนำเพิ่นเพิ่นก็ได้เว้าได้รำได้ฟ้อนจั่งซี้บ่คุณแม่
แม่น แม่นได้ แม่นได้รำได้ฟ้อนได้
อ๋อ
ทักทายได้เบิ่งให้ผู้นั้นผู้นี้นะ
อ๋อ
อันคือจั่งเราอยากถามอิหยังเพิ่นก็จะถามเพิ่นสิบ่เว้าคือเราใดคือพวกแม่ใหญ่บอกว่ามากับผู้นี้ล่ะคือข้อยเป็นคนขับรถเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เราก็สิบอกว่าโอ้คนนี้บ่ขับเกวียน
โอ
เขาบ่ได้ขับรถคือบ้านเราเดะ
้ ค่ะ
แม่นเขาขับเกวียนโอ้คนนี้บ่เป็นคนขับเกวียนมา
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็สิมาตบหัวให้เราเนาะเพิ่นก็สิเว้าจั่งซั้นจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
คล้ายๆว่าให้พร
แม่นแม่นอันนี้ก็เลยว่าคนหลายเราก็บ่อันนั้นเราก็เบิ่งหลายๆคนซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ทักทายหลายๆคน
คล้ายๆว่า
แม่นแม่นเขาบ่ได้เว้าคือภาษาบ้านเราเดะ
ค่ะ
คนละอันนั้น
แต่ว่าทุกปีที่บวงสรวงนี่บ่เคยเว้าแบบนี้
ภาษาของเพิ่น บ่คนที่เขาไปทุกปีนะเขาว่าบ่เคยบอกอายุและก็บ่เคยบอกว่ามาอยู่เมืองมนุษย์แล้วจักปีบ่เคยบอก
ค่ะ
ปีนี้ละบอก
ปีนี้เพิ่นบอกแม่นบ่
ค่ะ แม่นปีนี้บอก
ค่ะ
บางครั้งเพิ่นก็อาจสิให้โชคเนาะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
แล้วแต่ดวง
ค่ะ
แล้วแต่
ค่ะ
แล้วแต่แต่ละคน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหน้านี่ก็คิดอยากไปบ่เคยได้ไปแม่นบ่
บ่เคยได้ไปเพิ่นชวนไปแต่ว่าบ่เคยไป
ค่ะ
มีปีนี้ก็เลยมันจิตใจมันอยากไปทางพญานาคอะนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แม่นเทิงเจ้าของก็บูชาอันพญานาคมา
ค่ะ
บูชามาคือกันสองเทื่อแล้ว
ค่ะ
จัก
แล้วในความรู้สึกของคุณแม่นี่เป็นจั่งใด
กะอันเขาเอิ้นหยังน่ะ
อึ้งอยู่บ่คุณแม่
มันแม่นมันเฮาก็ศรัทธานะแฮ่งเฮาเห็นแฮ่งเฮารู้แฮ่งเฮาศรัทธาเพราะว่าอันนี้เป็นคนที่บูชาพญานาคอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อันบูชาบวงพญานาคบูชาปีแรกให้บูชาองค์พญานาคที่เป็นปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปทุมมาบูชามาคู่หนึ่ง
ค่ะ
จักว่าจริงหรือบ่จริงบ่พอเดือนลูกซื้อรถคันใหม่มาให้
ค่ะ
แม่น
ได้ไปอธิษฐานจังซี่บ่
บ่ได้อภิธิษฐานไสคือบูชามาบูชามาทางเฟซ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็มารอบหลังอีกมาบูชาอันบวงพญานาค
ค่ะ
เพิ่นว่าตัวนี้มันจะได้ลาภลอย
อืม
ค่ะ
บูชามาสมมุติว่าข้อยบูชามาประมาณวันที่14เนาะของมาฮอดวันที่14 15 16ข้อยสิถูกเลขเลยทั้งล่างทั้งบน
ค่ะ
สามงวดติดกันเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
สามงวดติด
อันนี้ แม่นสามงวดแต่ว่าเฮาบ่ได้ถูกหลายนะเพราะว่าเป็นคนที่บ่เคยซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ซื้อน้อยๆถูกติดกันเลย
ค่ะ
โอ
สามงวดเลย้สามงวดสี่งวดก็ติดเลยจนว่าเขาไทบ้านเขาซื้อนำเถอะวะ
ค่ะ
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 เออ
แต่ว่างวดนี้นี่คุณแม่ก็สิซื้อตัวอายุปู่นี่ล่ะ
ก็เบิ่งไว้
คุณแม่นี่ศรัทธาในพญานาคเนาะ
แม่นศรัทธา
ค่ะ
ค่ะ
แม่
แล้วก็มีความเชื่อด้านนี้ แล้วก็
แม่น
สิว่าบ่เชื่อก็บ่ได้เนาะแม่เนาะ
แม่น
ลาภลอยก็มา โชคก็มาพร้อมพร้อมกัน
แม่น
ค่ะ
บัดนี้ถ้าให้คุณแม่ ตัดเลนตัวเลขงวดนี้มักตัวใดคุณแม่
ในใจนะมักตัวไหนสิตัด
มักในใจนะนะคะ
ตัวไหน
ในอายุเพิ่นนี่ค่ะ
หรือว่าในอายุเพิ่นหรือว่าปีเพิ่น
แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นเลขที่งามเด้เนาะคุณแม่เนาะนี่
แม่น 65
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวคุณแม่นั้น
565นี่ก็ถือว่าโอเค
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้จะออกบ่อยเนี่ยไอ้35ก็ออกบ่อย65ก็ออกบ่อย
ค่ะ
ค่ะ
28 27ก็ออกบ่อย
ค่ะ
ค่ะค่ะ
มันมีแต่ตัวเด่นทั้งหมดเลย
ค่ะ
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 ส่วนตัวคุณแม่นี่มักตัวใดพิเศษกว่าหมู่บ่คะ
แต่ว่าที่ซื้อนี่แล้ว65
65เนาะค่ะเนาะ
65 เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
65 5 5 6 5
ค่ะ
ค่ะ565เนาะที่สิกันกรองออกมาโตมัก
ค่ะ อื
ค่ะ
ค่ะ
ม ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็สิมีโชคติดต่อกันมานี่สามงวดแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะก็จั่งใดก็งวดนี้เป็นงวดที่สี่ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปเป็นแนวทางค่ะเนาะเป็นเหตุการณ์จริงที่คุณแม่
น่าจะเป็นเหตุการณ์จริงที่เฮาไปบวงสรวงแล้วเขาก็ ปู่ใหญ่สิบอกมาจังซี่
ค่ะ ไปร่วมพิธี
ค่ะ
ไปร่วมพิธี
ค่ะค่ะ
บวงสรวงค่ะ
นำเขา
ค่ะก็
ค่ะ
จ้ะ
ถือว่าไปทำบุญก็อาจสิได้โชคใหญ่กลับมาก็ได้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะก็ได้ไปทำบุญ จ้ะไปทำบุญ
ค่ะ จั่งใดก็
ค่ะ
เอาไปเป็นแนวทางล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่นกหลายๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณแม่นกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอายุของปู่ที่เพิ่นไปร่วม
ะ
พิธีบวงสรวงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอยู่ที่ บ้านนาเยียเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ3565ค่ะ3,565 ปีเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแล้วเพิ่นก็ว่าอีกค่ะ ว่ามาอยู่เมืองมนุษย์นี่28 ปีค่ะท่านผู้ชม กะให้ท่านผู้ชมทางบ้านซื้อตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะค่ะเนาะส่วนตัวเลขที่แม่นกเพิ่นมักนี่เพิ่นสิซื้อ565ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็65เนาะค่ะเนาะก็ให้โชคให้มานนำกันค่ะ ไปร่วมพิธีบวงสรวงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะบวงสรวงองค์ปู่พญานาคค่ะ อยู่บ้านนาเยียเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็เลยได้ตัวเลขมาฝาก ทุกปีชาวบ้านแถวหันที่เพิ่นไปร่วมพิธีบวงสรวงที่เพิ่นเคยไปทุกปีทุกปีเพิ่นว่าปู่บ่เคยเว้าแบบนี้จักเทื่อค่ะท่านผู้ชมบ่เคยบอกเป็นตัวเลขจั่งซี้เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ ที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ